จากการเลือกตั้งนายกอบจ.โดยเฉพาะที่อุดรธานีทำให้ มีการปะทะคารม มีการชนกัน ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ชนกันหลายแง่หลายมุม ลองมาติดตามดูกันนะครับว่า เลือกตั้งนายกอบจ.ธรรมดาธรรมดา ทำไมทั้งเพื่อไทยและประชาชน จึงไม่สามารถปล่อยให้ ทุกๆประเด็นที่เกิดขึ้นจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พูดพาดพิงมาถึงที่แขวะมาถึงนั้นหลุดลอยไปได้ครับ โดยเฉพาะต้องยอมรับความจริงว่าจากการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้ จุดเริ่มต้น ของการชน ก็เกิดขึ้นจากพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณทักษิณครับ คุณทักษิณได้เปิดประเด็น มากมายหลายประเด็น โดยเฉพาะประเด็นที่ ไปพุ่งเป้าตรงที่พรรคประชาชน หลากหลายคนครับคุณธนาธรโดนแน่นอน และคนอื่นๆคุณพิธา ก็โดนหางเลขไปบ้างนะครับถึงแม้จะไม่ได้เข้มข้นอะไรมาก คุณทักษิณต้องปฏิบัติการครั้งนี้เพราะคุณทักษิณน่าจะรู้ดีนะครับว่า พรรคประชาชน บนเส้นทางไปสู่การเลือกตั้งปี 70 นั้นน่าจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งสำคัญ ของพรรคเพื่อไทย ในสนามการเลือกตั้งทั่วประเทศ รวมถึงในสนามอีสานด้วย ถึงแม้พรรคเพื่อไทย จะต้องแข่งขันกับสไตล์การทำการเมืองแบบเดียวกัน ของพรรคภูมิใจไทยก็ตาม แต่สไตล์การทำการเมืองของเพื่อไทยกับประชาชนครั้งนี้ ก็ต้องถือว่า มีความแตกต่างกัน การขับเคี่ยวกันระหว่างพรรคการเมืองที่มีสไตล์การทำการเมืองเชิงบ้านใหญ่เหมือนกัน ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนั้น เพื่อไทยอาจจะไม่ได้หนักใจอะไรมาก รู้มือกันดีว่าพอจะขับเคี่ยวกันยังไง รู้มือกันดีว่า จะดึงบ้านใหญ่ให้เข้ามาอยู่ใน เส้นทางของตนเองยังไง แต่การขับเคี่ยวกับพรรคประชาชนนั้น คุณทักษิณย่อมรู้ดีว่า มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น การใช้โอกาสเลือกนายกอบจ.อุดรธานี เป็นการ เปิดหน้า ไปถึงพรรคประชาชน จึงเป็น ช่วงระยะเวลาที่คุณทักษิณคงประเมินแล้วว่าน่าจะเหมาะสมที่สุด คุณทักษิณนอกจากจะพยายามชี้ให้เห็น ถึงผลงานที่ผ่านมาของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอท็อป30 บาทรักษาทุกโรคเรื่องอะไรต่างๆที่รู้สึกเป็นผลงาน และก็มีการกล่าวพาดพิง ไปถึงพรรคประชาชนอยู่บ้างในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องที่จะเป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างที่พรรคประชาชนพยายามนำเสนอ เรื่องการสร้างความเท่าเทียม ให้กับคนทุกๆคน คุณทักษิณรู้ดีว่า ตรงนี้ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าจะสร้างคะแนนนิยมให้พรรคประชาชน คุณทักษิณจึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึง พยายามทำให้คนมีความรู้สึกว่า คุณทักษิณนั้น สู้เพื่อความเท่าเทียมของประชาชน ทุกๆคนแต่พรรคประชาชนพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมในฐานะที่เป็นสถานะหรือฐานะทางสังคม เช่น ความเท่าเทียมระหว่างพ่อแม่กับลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้น นอกเหนือจากเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับ คุณทักษิณยัง พยายาม ที่จะชี้ให้เห็นว่า ความแตกต่างระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ในประเด็นมาตรา 112 นั้นคืออะไร คุณทักษิณพยายามเหมือนจะพูดว่าการจะ แก้ไขมาตรา 112 ต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องมีวิธีการทำที่เหมาะสม ขณะเดียวกันคุณทักษิณก็พยายามดูเหมือนจะชี้ ให้ สังคมเห็นว่า เรื่อง การดำเนินการของมาตรา 112 ของพรรคประชาชนนั้น เป็นเรื่องที่มีความแตกต่าง กับของพรรคเพื่อไทย และน่าจะเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้ง่ายๆในการที่จะ ใช้วิธีการ ที่ อาจจะเรียกได้ว่าหักด้ามพร้าวด้วยเขา คุณทักษิณพยายาม ที่จะเน้นเรื่องเหล่านี้เพื่อเห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างเพื่อไทยและประชาชน และก็ดูเหมือนจะให้คนมองเห็น ถึง การดำเนินการทางการเมืองที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าของพรรคเพื่อไทย มากกว่าพรรคประชาชน รวมกระทั่งไปถึงการ พยายาม ชี้ให้เห็นนะครับว่าพรรคเพื่อไทย น่าจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนั้นมากกว่า นี่คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยแต่คราวนี้ลองมาดูของพรรคประชาชนดูบ้างครับ พรรคประชาชนเองก็ย่อมรู้ดีว่าคุณทักษิณพูดออกมาแต่ละประโยคแต่ละคำ ที่พาดพิงไปถึงพรรคประชาชนหรือคนของพรรคประชาชนนั้น คุณทักษิณต้องการสื่อความหมายอะไร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า การปราศัย หรือการออกมาโต้ ในส่วนที่คุณทักษิณพูดนั้น จึงรวดเร็ว ชัดเจนนะครับและมีความเข้มข้นมาก กรณีมาตรา 112 คุณธนาธรออกมาปฏิเสธทันทีว่าไม่เคยพูดคุยคุณทักษิณในเรื่องนี้ และมาตรา 112 ก็ไม่ได้เป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล ขณะเดียวกันคุณพิธาเองก็พยายามอธิบายความ นะครับหลายเรื่องที่คุณทักษิณพูด นะฮะเช่นเรื่องการแก้กฎหมาย คุณทักษิณบอกว่า ต้องมา แก้กฎหมายเก่าๆหรือยกเลิกกฎหมายเก่าๆบางคำใช้คำว่ากฎหมายเฮงซวย และไม่ควรทำกฎหมายใหม่ๆขึ้นมาอีกมากมายเหมือนที่พรรคประชาชนกำลังทำ พรรคประชาชนโดยคุณพิธาก็ออกมา ชี้ไปยังคุณทักษิณทันทีว่าคุณเป็นรัฐบาลมาปีกว่า คุณได้พยายามที่จะยกเลิกกฎหมายอะไรบ้างหรือไม่อย่างไร ขณะเดียวกันการปราศัยของคุณชัยธวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคประชาชนเข้มข้นมากครับคราวนี้คุณชัยธวัฒน์ ชี้ให้เห็นว่า เวลาคุณทักษิณจะหาประโยชน์จากมวลชนก็ออกมาพูดปลุกเร้าชักชวน มวลชนคนเสื้อแดง นะครับให้ เดินตามคุณทักษิณ ไปให้ถึงที่สุด ด้วยหลายประโยคหลายวจีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมจะมาเดินนำหน้าพี่น้องทันที นะครับถ้าถูกปราบปรามอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทักษิณ ไม่อยากจะใช้ประโยชน์จากมวลชนคนเสื้อแดงต่อไป ก็ พูดทำนองว่าพี่น้องส่งผมขึ้นฝั่งแล้ว ขึ้นภูเขาไปแล้วก็เหมือนคุณทักษิณพยายามจะส่งสัญญาณว่า ขอบคุณและก็พอกันเพียงแค่นี้คุณชัยธวัฒน์ก็หยิบยกเรื่องเหล่านี้แหละครับ มาชี้ให้เห็น ถึง ความหมายต่างๆที่คุณทักษิณพยายามที่จะสื่อออกมา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ถึงแม้จะเป็นแค่สนามการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีแต่ถ้าลองมีโอกาส เข้าไปฟังคลิปย้อนหลังของการปราศัย จากสื่อต่างๆจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นความจริงเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนอย่างที่ผมบอกไปในอย่างที่วิเคราะห์ไปนะครับว่า เพื่อไทย นะครับ ชน กับพรรคประชาชนครั้งนี้ ใช้เวทีอบจ.อุดรธานี เพื่อเป็นสะพานหก ไปถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปี 70 และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม เพื่อไทย และพรรคประชาชน จึงต้องชนกันตั้งแต่วันนี้ครับ